กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้ต้องขออภัยนะครับ ลืมไมค์ <laughs> เสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะเสียงรบกวนมันจะ เยอะเนาะ อ่ะเมื่อวานฮานอยก็ เสียดายสามตัวนะครับฮานอย ฮานอยเมื่อวานมาอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจนะครับสองห้าสาม บนนะสองห้าสามเข้าเด่นนะครับห้าวิ่งรูดนะ สองห้าสามล่างเก้าสามนะครับ มีแต่เก้าหก ห้าเก้าเนาะก็ไม่ไม่มีเก้าสาม ไปกาชาดนะกาชาดเมื่อวาน ออกบนสองห้าหกอ๋อจับห้าหกศูนย์มาสองห้าหกนะ ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะครับสองตัว ห้าหก แล้วก็ออกหกสองไม่มีนะครับมีแต่หกหนึ่งหกสี่เนาะเมื่อวานวิ่งรูดห้ากับหกมาดีนะครับ ไปรอบพิเศษเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดไม่มี นี่ <laughs> เออแต่รูดห้าไม่พลาดนะครับแล้วก็ไปรอบปกติเก้าห้าสองเนี่ย หนึ่งเก้าห้าออกเก้าห้าสองคิดดูว่ามันพลาดแบบเก้าห้าศูนย์เนี่ย พลาดแค่แต้มเดียวนะเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่งไม่ถึงเก้าห้าสองนะครับแล้วก็ ไปออกล่างอีกหกห้าห้าหกตัวเดิมนี่แหละ <laughs> เออฮานอยนี่ช่วงนี้ชอบมาแต่ตัวเดิมๆเยอะนะครับเมื่อวานนี้แนวทางทุกแนวทางนี่มาตัวเดิมๆเยอะมากเลยเก้าห้าสองแล้วไปถึงลาวด้วยนะห้าสองอ่ะ อือหือ อ่าแล้วก็มาปิดท้ายนะครับรอบ วี ไอ พี โอ้เมื่อวานเข้ากี่รอบนะห้าหกสองรอบหกห้าแล้วก็มาห้าศูนย์ สรุปก็คือเข้าสามรอบนะครับกาชาด ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับใครที่ตาม รอบปกติพิเศษปกติ วี ไอ พี นะ ปังกันเลยนะครับเมื่อวานก็ไม่ขี้เหร่นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะ สามตัวอีกแล้วนะครับเนี่ย แปดศูนย์ห้านะผมจับเก้าห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์เนี่ยคือใกล้เคียงหมดเลยนะครับสามตัวนี้พลาดนะ เสียดายตัวนี้เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ออกศูนย์ศูนย์ อืมโอเคนะเมื่อวานก็สามรอบเนาะห้าศูนย์ ห้าหก ใครตามรอบหลังนี่ปังเลยนะครับ เสียดายสามตัวนิดๆนะครับ ไม่มานะเนี่ยห้าศูนย์ เน้นอยู่นะ <laughs> อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ห้ามาดี วันนี้ตัวเด่นคืออะไรนะครับสำหรับเด่น วางไปที่ตัวนี้นะครับ ห้าหกเหมือนเดิมนะครับอ่ามาดูลืมเขียนตรงนี้นะครับ แดดก็แรงนะครับวันนี้ร้อนจัดเลย นอยรวมนะครับอ่าตรงนี้ ส่วนเฉพาะกิจล่ะครับเฉพาะกิจจะเด่นอะไร ช่วงนี้กาชาดมาดีเนาะ กาชาดนี่มาดี เข้า สองตัวสามตัวมาหลายรอบแล้ว เฉพาะกิจผมวางไปที่ เด่นไปที่ ห้าหกนะครับ ห้าหก แล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะครับ เฉพาะกิจวางเด่นไปที่ห้าหกศูนย์หนึ่ง ตัวเจาะนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ หกศูนย์นะครับหกหนึ่งนะ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ หกแปด หกเก้าแล้วก็ อะไรอีก ห้าสอง นะผมวางไปประมาณนี้นะครับ ห้าสอง หกสอง อ่ะ ตัวเน้นนะของเฉพาะกิจ ห้าหนึ่ง นะครับ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ก็ หกศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งหกศูนย์ห้าแปดห้าเก้า ส่วนของนอยรวมนะครับนอยรวมมีอะไรนอยรวมก็จะเป็น ตัวเดียวกันนะครับก็จะได้ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้านะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองหกแปดแล้วก็ หกเก้านะครับอ่ะ ของนอยรวม ของนอยรวมจะเด่นอะไร ของนอยรวมตัวที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หกหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหก ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ หกแปดแปดหกนะครับ อ่ะของนอยรวมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับอีกตัวหนึ่งที่ชอบเนาะก็จะเป็นตัวนี้ หกศูนย์ด้วยนะครับหกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าศูนย์ ส่วนสามตัวแตกสามตัวแตกผมวางไปที่ ตัวนี้นะครับ แปดหกศูนย์ แปดหนึ่งหกนะครับ เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ มีสักตัวไหม เก้าหนึ่งหกนะครับอ่ะ ถ้าใครชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็ลองเลือกพิจารณาดูนะครับ แปดหกศูนย์ แปดหนึ่งหก เก้าห้าศูนย์แล้วก็เก้า หนึ่งหกนะครับผมวางไว้สี่ชุดนะสำหรับสามตัวนะถ้าใครจะชื่นชอบในชุดสามตัวนะ อืมเมื่อวานนี้ก็คือใกล้เคียง ได้แค่ใกล้เคียงนะครับอ่าวันนี้ ขอให้แตกสามตัวเพราะว่าเมื่อวานไม่เข้าวันก่อนมานะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อวานไม่เข้าวันนี้มีสิทธิ์แตกสามตัวแน่ๆนะครับอ่ะโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับ สายฮานอยทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเนาะก็ จะได้มี กำลังใจทำแนวทางออกมาให้ ได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ